ใครที่ต้องการเงินนะ อยากจะได้กู้เงิน หรือว่าอยากใช้เงินสัก 4-5,000 ถามว่าจะไปกู้ที่ไหนดีล่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปถึงแหล่งที่เป็นมืออาชีพแล้วก็แหล่งเงินที่ทันสมัย เชื่อว่าคุณจะได้กู้เงินแบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลตรงใจอย่างมาก เอาเป็นว่าคุณไม่ต้องใช้เอกสารอะไรมาก อาจจะมีการเรียกดูเอกสารบ้าง รู้ไหมว่าที่นี่บอกเลยว่าเป็นสองแหล่ง ซึ่งคุณอาจจะคงนึกออกเนี่ยแหละ เขาจะให้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ แต่ว่าคนหนึ่งก็คงจะให้ได้เนี่ย ไม่เกินคนละ 5,000 บาท ที่สำคัญคุณอาจจะต้องเดินทางไปขอกู้เนี่ยด้วยตัวเองที่สาขาเท่านั้นด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ คุณก็เพียงเตรียมบัตรประชาชนนะ ทะเบียนบ้าน และก็สิ่งนี้ไปด้วย นั่นก็คือบิลค่าไฟฟ้า บิลแต่ละบิลที่มันมีค่าไฟที่คุณชำระไปแล้วเนี่ยเกิน 300 บาท คุณเอาตัวนี้นั่นแหละไปเป็นหลักประกันในการกู้เงินของคุณ ชื่อบิลค่าไฟก็ควรจะเป็นชื่อคุณเองหนึ่งบิลค่าไฟต่อหนึ่งสิทธิ์ในการยื่นกู้นะ จริงๆแล้วชื่อคนอื่นก็ได้ คุณจะต้องตกลงกันให้ดีนะ คนในบ้านใครจะยื่นกู้ตกลงกันให้ดี แต่ถ้าคุณเนี่ยมีชื่อเป็นเจ้าของบิล อันนี้จะดีที่สุด คุณก็รับเงินไปเลยเหนาะๆ 5,000 บาท ก่อนกู้นะ อย่าลืมที่จะสำรวจสาขาให้มันดีด้วย สาขาไหนเขามีบริการนี้อยู่บ้าง บอกเลยว่าตอนนี้เริ่มที่จะน้อยลงมากๆ สาขาเขาเยอะมากๆนะ ทั่วประเทศไปดูได้เลยตามตึกแถวต่างๆ คุณก็มุ่งหน้าไปที่เมืองไทยแคปิตอลหรือไม่ก็ไปที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนั่นแหละเชื่อไหมว่าสองแหล่งนี้บางทีเขาก็ตั้งอยู่ติดกันเลยนะ และทั้งสองแหล่งนี้เขาก็จะให้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลด้วย เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้บิลค่าไฟนั่นแหละ ร่วมในการยื่นกู้ คุณอย่าลืมนะ ไปกู้เองเลยนะที่สาขา แต่ถ้าไม่รู้ว่าสาขาไหนเนี่ยเขาเปิดกู้ ให้โทรไปเลยทุกสาขา สาขาไหนเปิดก็ไปสาขานั้นแล้วแหละ ส่วนใครนะที่บอกเลยว่าไม่ชอบเดินทางไปสาขา หรือว่าเป็นคนขี้เกียจเนี่ยนะ อยากจะอยู่กับบ้านแล้วอยากจะได้เงินเนี่ย ก็ไปกู้ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งสินเชื่อที่ให้บริการอยู่ณขณะนี้ก็ยังมีนะ ก็อาจจะไปกู้กับสินเชื่อแคชจอยก็ได้ Money Thunder Finex Rapid Cash หรือว่าตามแอปธนาคารต่างๆก็มี ใน True Money ก็มีด้วยนะ หรือจะเป็นแบบสินเชื่อตามแอปช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยอย่าง Shopee Lazada Rich Shop Credit U อะไรต่างๆ แอปพวกนี้เขาสามารถให้คุณยื่นกู้ได้แบบว่าไม่ได้มีความซับซ้อนยุ่งยากอะไร การที่คุณจะขอกู้เงินผ่านแอปที่นอกเหนือจากเมืองไทยแคปิตอลหรือว่าศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจอย่างที่แนะนำไป คุณอาจจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่เขาจะดูเครดิตบูโร แม้ว่าเขาไม่เช็คแบบ 100%แต่อย่างน้อยเขาก็ขอดูนั่นแหละ เขาก็จะดูไปถึงคุณสมบัติต่างๆ อายุอาชีพ อายุการภาระหนี้แล้วก็อะไรอีกมากมาย ถ้าคุณตรงเงื่อนไขเนี่ยมันก็ผ่าน แล้วคุณก็มีโอกาสได้รับเงินไวด้วย ภายใน 1-3 วัน ซึ่งยังไงมันก็ไวกว่าธนาคารอยู่แล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ